ค่ะแล้วก็สำหรับช่วง ปีใหม่แบบนี้นะคะโอก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งจะมาแนะนำกันค่ะนั่นก็คือที่จังหวัดกาญจนบุรีแม่น้ำแควใหญ่นะคะโดยคุณปิติลีเลิศพันธ์บริษัทปิติสุขจำกัดได้พาล่องแพบริการยามเย็นนะคะไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควบรรยากาศเนี่ยก็จะมีทั้งแม่น้ำและภูเขามีจุดชมวิวมุมสูงนะคะมีบ้านเรือนไทยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดว่าจะจัดงานแต่งงานเนี่ยบอกเลยค่ะคุณเป้คะคุณจะจัดอีกครั้งไหมคะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะคะเหมาะและสวยงามมากค่ะเป็นอีกที่หนึ่งขอแนะนำเลยค่ะ
อื ม
ครับ สวัสดีครับ ก็ ปีใหม่นะครับ ช่วงระยะเวลาหลังปีใหม่นี้อากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านมาเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ ที่รีสอร์ทของผมนะครับ ที่ติดกับริมแม่น้ำแควใหญ่นะครับ เป็นรีสอร์ทที่ร่มรื่นมากนะครับ มีหน้ากว้างติดแม่น้ำก็ประมาณ100กว่า200 เมตรนะครับ มีดีไซน์ที่สวยงาม มีต้นไม้ที่ร่มรื่นนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวนะครับ เรามีแพเทคนะครับ ซึ่งจุคนได้ เกือบ100 คนนะครับ ล่องจากรีสอร์ทเราไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็ระยะเวลาประมาณสัก 4 กิโล 5 กิโลนะครับ แล้วก็ไปกลับ เรามี facility ก็จะมีบ้านทรงไทย 2 หลัง เหมาะสำหรับทำ wedding นะครับ แต่งงานหรือ pre wedding ก็ได้นะครับ มาถ่ายรูปแต่งงานนะครับ เรามีจัดสัมมนานะครับ มี ร้านอาหารนะครับ มีหอคอยที่ขึ้นไปดู area ของทางกาญจนบุรีได้นะครับ ก็กลางคืนก็ท้องฟ้าโปร่งดูดาวได้ก็สดใสนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวที่รีสอร์ทที่นี่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ใช่ไหม
ค่ะก็ไปเที่ยวกันได้ไปจัดงานจัดเลี้ยงกันได้นะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีแม่น้ำแควใหญ่
ครับ อืม